เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ผมลองประกอบ fitting ดูแล้วนะครับ feel การยิงนะครับ ก็จะเจอปัญหานะครับหนึ่งเลย นะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัว ท้ายลูกสูบนะครับ ตัวเนี้ยมันหนาเกินนะครับ มันหนา นะครับ มันหนาเกิน แล้วมันทำให้ไปชนนะครับ ชนข้างใน นะครับ ชนแกนบล็อกข้างในเนี่ย มันโยกนะครับ แล้วรูเสาตรงเนี้ยมันรูน็อตตรงเนี้ยมันหลวมนะครับ ผมก็เลยทำการนะครับ เปลี่ยนน็อตนะครับ เป็นน็อตเบอร์ใหญ่เข้าไปนะครับ มันจะได้ไม่หลวม นะ แต่ถ้าจะให้ดีก็คือ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนลูกสูบผมว่าน่าจะดีขึ้นนะครับ น่าจะหายนะครับ อาการนี้นะครับ เจอหนึ่งอาการนะครับ แล้วก็มีนะครับ เสีย ครับ เสียของเดิมเนี่ยสึกหมดสภาพนะครับ ก็เลยเปลี่ยนนะครับ ใช้ของ AM นะครับ ใช้ของ AM ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ เรียงช็อตใหม่ time hop ใหม่นะครับ ก็ แล้วก็ hammer นะครับ hammer pad นะครับ มันหนาเกินไปนะครับ ก็ทำให้มันบางลงอีกนิดนึง แล้วก็เปลี่ยนน็อตนะครับ เพราะว่า น็อตมัน หมดสภาพแล้วนะครับ ก็ hammer นะครับ นิ่มเกินนะครับ เราก็เปลี่ยนเอาแข็งไป แล้วก็มี ตัวนี้นะครับ บ่านะครับ บ่าล็อกมัน ไม่อยู่แล้วนะครับ ก็เปลี่ยน ไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไร เพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้เอาไว้ยิงกระลมนะ ยิงกระลม แต่เดี๋ยวผมจะทำไป2ระบบเลยก็คือให้ยิงได้ทั้งแก๊สนะครับ ถ้าอันนี้ยิงลมผมว่าไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้ายิงแก๊สตอกไม่เข้าแน่นอน นะครับ ก็เลยใช้เป็น2ระบบเลยนะครับเผื่อลูกค้ายิง แก๊สนะครับ ยิงแก๊สด้วยนะครับ แต่ว่าสไลด์เป็นสไลด์พลาสติกนะ ถ้ายิงแก๊สเนี่ย เกรงว่าจะใช้ได้ไม่นานนะครับ สไลด์อาจจะบินได้นะครับ ก็ ทำเผื่อไว้นะครับ เผื่อไปเปลี่ยนสไลด์อย่างเงี้ย จะได้ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยน hammer นะครับ ก็จาระบีก็ช่ำๆหน่อยนะครับ นกนะครับเป็นของ 5KU นะก็เอามาก็ต้องมาแต่งนิดนึงนะครับเพราะว่า ไม่ใช่ว่าใส่แล้วจะยิงได้เลยนะครับบางทีรอบมัน เพี้ยนเงี้ยเราก็ต้องมาแก้รอบนะครับใกล้นะครับตั้งแล้วระยะไกลตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีน็อตนะครับน็อตตัวนี้ นะครับ มัน อีกฝั่งหนึ่งมันหลวมแล้วนะครับเหมือนว่ามันไขไม่อยู่ก็เลยเปลี่ยนน็อตให้มันยาวขึ้นนะครับตัวหนึ่ง เปลี่ยนตัวเดียวนะครับเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งยังใช้ได้อยู่ แล้วก็ balance ให้ใหม่แล้วนะครับ เนี่ยอย่างอันเนี้ยเนี่ยครับมันล็อกไม่อยู่เห็นไหมครับ มันฟรี เดี๋ยวเรา เปลี่ยนนะครับอันนี้ไอ้ตัวนี้มันยาวกว่า มันจะยาวกว่านิดนึงครับ แหนบสามชายครับดัดให้ใหม่แล้วนะครับ ดัดให้ใหม่เรียบร้อยแล้ว แหนบน่าจะเป็นของคาวๆนะครับ ไปมาประกอบเซฟครับ กระบอกนี้ ก็กว่าจะ fitting เสร็จก็ใช้เวลาเอาเรื่องอยู่เลยครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาประกอบชุดบนกันเลยครับชุดล่างเรียบร้อยละ ชุดบนก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ เพราะว่าไอ้ที่มีปัญหาเราแก้หมดแล้ว เหลือแค่ข้างในลูกสูบอย่างเดียวนะครับที่มันยัง มีอาการขยับได้อยู่นิดหน่อยนะครับ ว่าผมก็เปลี่ยนน็อตให้มันยาวขึ้นนะครับ เปลี่ยนน็อตให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ โอเค ลื่นครับ ลืมใส่ศูนย์หลังครับ ก็ Hammer Pad ครับ มันหนาเกินมันก็ถามว่าดีไหมมันก็ดีครับ แต่ ถ้ามันหนาไปบางทีนกนะครับ ตอกไม่ถึง นะครับ พอนกมันตอกไม่ถึงเนี่ย มันก็เลยทำให้ มันเบาลงนะครับ ไป แก้ที่ hammer ก็ไม่น่าจะหายนะครับ กว่าจะไล่ระบบเจอนะครับ ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน อันนี้เป็นยางท้ายลูกสูบนะครับ โอเคครับก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ชุดล่างชุดบนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา test ระบบกันนะครับอันนี้ test ด้วยลมนะครับ นี่ลูกค้าส่งนะครับ อะแดปเตอร์มาด้วยนะครับแต่ว่าถังกับสายเนี่ย เป็น ของผมเองนะ เรียบร้อยแล้วครับ ผมปรับลมไปที่ เลข6นะครับนิดนึงถึงเลข6นะครับเดี๋ยวเรามา test ระบบกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเราส่งลูกค้ากันนะครับขอบคุณมากครับ